สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเรืองแสน วันนี้อยู่ที่บ้านนะคะ นี่กิน วิตามิน วิตามินซี ดื่มวิตามินซีนะคะ มื้อนี้นะพี่น้อง อยู่ที่บ้าน แล้วก็จะอัปเดต มินิมาร์ทให้พี่น้องเบิ่ง หลังจากที่ ช่างขอหยุดทำนาประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ตอนนี้เพิ่งกลับมาแล้วก็ ตีฝ้าแล้วก็ อืม เดินสายไฟพี่น้อง เดินสายไฟ นี่นะคะ
ฝนตกฝนตกฝนตก
แล้วก็ กำลังติดต่อทางองค์การไฟฟ้าเพิ่น มาเดินมาติดตั้งไฟให้แล้วก็ติดตั้งหม้อไฟนะคะพี่น้อง ก็ต้องใช้เวลาอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์นะพี่น้อง ถึงบอกว่าทุกอย่างเป้ต้องไปติดต่อก่อน ไปติดต่อไว้ล่วงหน้าเขามาลง เพราะว่าถ้าเราทำอะไรแบบว่า ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเงี้ย มันก็จะไม่ได้เหมือนกับที่เราคิด เพราะว่าเราต้อง ติดต่อไว้วางแผนไว้ว่า อาทิตย์หน้าเด้อ มาติดหรือว่าอีกสองอาทิตย์จั่งซี้นะ เพราะว่าเตรียมความพร้อมทั้งสองฝ่าย เราก็พร้อม ทางองค์การไฟฟ้าหรือว่าทางประตูเลื่อนเขาก็พร้อม เพราะว่าเพิ่นนี่บ่รู้นั่นนะ ต้องไปติดต่อล่วงหน้าไว้เพิ่นก็เลยบอกเพิ่น อืม เพื่อเพราะว่า ตีฝ้าแล้วแล้วก็ปูกระเบื้องเราก็สิได้ทยอยเอาของลง แล้วก็ทำพิธี เอ่อ ขึ้นข้าวหม้อแกงหม้อผู้เฒ่าผู้แก่มาขึ้น มาขึ้นอยู่ขึ้นขายของเอาของลงนะคะพี่น้อง ตีฝ้าเป็นไม้ ไม่ได้ทำเป็นโครงเหล็ก หลานน้อย ลูกลูกน้องนุช ตาเหลือกเมาเมาอยู่ ตาแพงเนาะ มื้อนี้ก็อากาศเริ่ม เริ่มลดลงแล้วพี่น้องจากยี่สิบกว่าสามสิบก็ประมาณยี่ ลดค่อยๆลดลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ค่อยๆค่ำไวพร้อมเดะเพราะว่าสิเข้าจะเริ่มเข้าหน้าหนาว เดือนหน้าเดือนพฤศจิกาเอ่อ เดือนหน้าเดือนตุลาหรือว่าจั่งซี้ก็เริ่มเข้าหนาวแล้วพี่น้อง ค่ำไวแล้วก็ ไอ้ ก็บ่บ่ร้อนแรง โอ้ย ตอนมาอาทิตย์ที่แล้วร้อนร้อนพี่น้องอ้าวแรงเด้อ ประมาณยี่สิบสามสิบกว่าองศานะสามเอ็ด ร้อนอ้าวเดี๋ยวนี้ก็ลดลงสิไคแหน่ เห็นอยู่บ้านเราอยู่เมืองไทยก็ร้อนร้อน มื้อวานนี้สั่ง สั่งข้าวเม่าให้ยาย สั่งสั่งข้าวเม่า เพราะว่าบ้านพ่ออยู่ตาการน่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ดข้าวเม่าขาย น้องก้อยก็เลยว่า โอ้ สั่งให้พ่อให้แม่กินก่อนนะ นี่ค่ะพี่น้อง สั่งข้าวเม่า ข้าวเม่านะคะ แบ่งไปเฮ็ดบุญนำ เพราะว่าเฒ่าแล้ว แต่กี้เพิ่นไป ไอ้กับ กับบ้านเพิ่นเดะ เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วบ่ให้ขับรถไกลนะคะพี่น้อง ให้อยู่บ้าน แล้วขับไปไร่ไปนาธรรมดา เพราะว่าจากบ้านไป จากอำเภอสำโรง จากบ้านไปอำเภอตระการมันไกล ผู้เฒ่า
อ่อนดีวาดเอาแม่ดู
หวัดดีพี่น้องแหน่นี่
มันบ่เห็นเจ้า
หวัดดีพี่น้องแหน่
สวัสดีครับบอกมันบ่เห็นภาพเจ้าของว่าอืมปะให้บ่เนาะแต่ว่ามีหูจัก
หวัดดีพี่น้องแหน่นี่
แอบเขาสวัสดีสำบายดีพี่น้องปองปาย
เฮ็ดอิหยังอยู่
แล้วก็เอาอีตาตุ้นแล้วนี่เอามันกินตุ้ยกินตุ้ยไม่ได้สองบาทมันดูดหมด
อืม ไหนเอาหลานให้ดูซิ
โอ้ยมันกินนมแม่มันแม่มันก็มาหอดมันหอดอยู่แต่เออตุ้มเนื้อแต่เอาเบิ้งนะฮะตัววิดีโอนะกดกดแล้วก็ถ่ายเบิ้งวิดีโอ
ตี นึกว่าไปไหนกินข้าวหรือยัง ข้าวเที่ยงหรือยัง
เออด้านอันนั้นทอดปลาอ่ะทอดปลาทอดปลาส้มว่าเพื่อนทอดปลา
ทอดปลาส้ม ไปดูช่างหรือยังคะ
จะกินข้าวก่อนนะจะอ่าหิวข้าว
อืม
จะน้อยละ
พี่น้องเบิ่งแหน่นี่นะ คุณชายอยู่บ้าน ว่าแม่นไปทางใด
บ่ได้ไปใช้อยู่แต่ในบ้านอืม
แดดร้อน
เออไปจะใส่ให้นิ่มเอออีนั่นมันถือโทรศัพท์ไปนำอยู่ว่าภาษา
อยู่กับคุณตานะคะพี่น้อง คุณตาแล้วก็หลาน
พอมันโทรไปโยตาตุน
เอาหลานคู่มื้อพี่น้อง
เอ๊ะเอ๊ะให้เอ็ดลินใช่บัจจะมาชูจักอยู่
อืม เอาหลานคู่มื้อ <coughs> มีแนว <coughs> มีแนว มีแนวหยอกพี่น้องเอ้ย
<laughs> จุนเลย
เพิ่นก็บ่เหงาล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเทิงเบิ่งหลานแหน่แล้วก็ดูแลหลานไปนำ
ตกใจเซ็ง
มีแนวหยอก
เจ๊งขี้อย่างนี้นะ กินแล้วแล้วก็ขี้
น้องได้ไปอยู่บ้านนะคะพี่น้อง เปเป้ก็ได้ อยู่กับหลาน
หลอกคุณเว กินตลอดตลอดท้องเวียน
หยอกเขาคุมื้อ
ยืนท้อง ยืนท้อง เพราะยาอะไรกินมาเตะ เบิ่งให้จังไง ลูกเบิ่งเอาให้มา เอ้ย เอ้ย
น้องไปตลาดกับใครคะ
ตำบิด
ไปกำลังร้อน
แค่กันพ่อว่าเซ้งหลุดแล้วมันตื้น
อ๋อ
พอนอนแค่คนจะนอนตื่นนึ่งอีนั่นอีนู้นอีนั่นมันเอ็ดแห่ มันขับรถรอบบูดแล้วก็ ตำบิดมันตื่นแล้วแล้วก็โอ้ยมันรับที่
เว้าเรื่องหลานเพิ่นพี่น้องเขาให้เลี้ยงหลาน
บัดโอ้ยมันก็รับมันนี่คอยหู้มือมาซื้อให้เลย
อ๋อ
เป็นร่างให้จะเลิก
บอ อืม มันไม่ได้ให้ถึง
เดี๋ยวนี้ช่างเข้ามาทำบ้านทุกวันอยู่ใช่ไหม
มันให้บ้านรุ่นไก่วิทย์
มาทำร้านทุกวันอยู่ใช่ไหม
เออมันมีข้าวติดไปด่า
วันนี้ก็ติดเพดานแล้วนะคะ
กูบ้าเพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นอยู่พุ่นแล้วค่ะนอนแทนกันเลย กับไม่ตื่นนี่มั้งกับไม่ได้โผ คนสายก็เริ่มกลับนะ อืมยังไม่เยอะ อืม ขี้แหละ อืมอืมอืมก้อน อืมก้อน
หลานเพิ่นบ่เห็นพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอาให้กินนมอยู่ ที่
ถอนเนี่ยหอนที่มาสาวป่านนี่
มันอะไรอะตลาดเนี่ยว่าของลิ้นลิ้นจ้ะ ไปเลิกกับแผงเขามาจะบอกเสีย
ไปตลาดอย่าลืมซื้ออันนั้นด้วยนะเปเป้ ซื้อกะละมัง แม่เขาซื้อกะละมังอาบน้ำให้หลานให้ลูกหรือยัง
เออกำลังลูกนั่น แล้ว
เงินไม่พอ
เงินไม่พอเอาให้ไปหนึ่งพันไม่พอ
หนึ่งพันบาทเหรอคะ
แต่ เลิก เออเลิกเงินสาววันที่เลิกกับแผง
จะให้น้องซื้ออะไร
ซื้อแนวกินแนวอยู่ เรื่องใช้แพนเพิร์ดมัน
อ๋อ ซื้อแพมเพิร์สได้กี่ห่อ
จักห่อ ร้อยห้าสิบปลายสิ้น ประมาณจักเดือนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ดู มือหนึ่งสองที่ ติดตี สองตีใส่ตัว
ได้อาทิตย์หนึ่ง
ออดแล้วทีหนึ่งจะหน้าทีหนึ่งกับช่องมือ ทีหนึ่งกับสามมือนะ
อ๋ออันที่แม่เขาถือมาจากกรุงเทพหมดแล้วเหรอ
ครับมาวันพุธเออชื่ออยู่กรุงเทพนะนั่นมันเป็นสกอตติชแหลงคากอยู่ไทยนะมันมีอันนั้น เนี่ย
ไม่เขาถือมาจากกรุงเทพหมดแล้วเหรอ เพิ่งมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
เออ นั่นมีเลยมั้ย
พี่น้องแป๊บเดียวเองกลับมาจากเมืองไทยได้ได้อาทิตย์หนึ่งเมื่อวานนี้ครบอาทิตย์หนึ่งเด้เมื่อวานเมื่อวันก่อน เพิ่งมาเพิ่งกลับมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
แต่เรา ตัดปะ
ในอาทิตย์หนึ่งเมื่อวานก่อนนี่พี่น้อง
หวานลงตัด
อืม
จีนรูพระง่ายไหวอยู่
ก็มัน แปด แปดมือเก้ามือแล้ว แป๊บเดียวเองเวลาแป๊บเดียวเองนะพี่น้อง เวลามันแล่นเร็ว โอเคค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวเพิ่นไปเบิ่งร้านเดี๋ยวสิให้เพิ่นอัปเดตมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าวันนี้ก็ตีฝ้าแล้วก็เดินสายไฟ แปลว่าไปเดินไปแล้วแต่ว่าสร้างเพิ่นก็สิประมาณ สองสามมื้อก็แล้วอะพี่น้อง เก็บรายละเอียด พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮง บ๊ายบายสวัสดีพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย